สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง Jingjai Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่นปาร์ตี้เกมกันนั่นเองนะคะ เราจะจะดองคลิปไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวจะไม่ได้มาลงคลิปให้ทุกคนดูแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งจริงๆคือมันก็ไม่ได้แป๊บหนึ่งหรอกก็ ประมาณสองวันครึ่งอะไรอย่างนี้ ได้หรือเปล่า โอเค เดี๋ยวเราเล่นเกมกันก่อนดีกว่า โอเค อ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด กะเวลาถูกวะเนี่ย หรือว่าเร็วเกินไปปะ เร็วเกินไปไหมคะ ไม่รู้เหมือนกันนะเฮ้ยเฮ้ยที่ที่สอง โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ได้ประมาณนี้นะคะทุกคน อ่าโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าต่อไปอ่า ต่อไปโอ้โอเค ต่อไปก็จะเป็นอันนี้นะคะ ถ่ายรูป เอ่อ วัตถุที่มันเคลื่อนไหวในอวกาศ เดี๋ยว นี่ถ่ายแบบนี้เลยเหรอ อยู่ไกลอะ บอกเลยว่าอยู่ไกลมากอะ เฮ้ย คุณเจนนี่เขาเล่นเกมเก่งมากเลย เราต้องเอาชนะเขาให้ได้ทุกคน มาช่วยกัน ช่วยกันเชียร์หน่อย พิมพ์ใต้คอมเมนต์เลยว่า Jingjai Channel สู้ๆ <laughs> อ่ะช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อยอ่ะช่วยกันพิมพ์หน่อย อ่า โหย อุ้ย อุ้ย โอ้ย ด้วย เดี๋ยว เฮ้ยมันเหนื่อยมากเลยอะ โอ้โห ไม่เป็นไรที่หนึ่งอยู่ดีนะ นี่นะคะก็มาเล่นปาร์ตี้เกมกันเถอะ โอ้สนุกนะเนี่ยได้เหรียญเพิ่มขึ้นด้วยตั้งห้าสิบเหรียญเนี่ย โอเคเราเล่นอีกดีกว่าเล่นปาร์ตี้เกมได้เงินด้วยอ่าเล่นด้วยกันก็คือเล่นเหมือนเดิมโอเค ตอนนี้โอเค ไฮจ้า สวัสดีทุกคนด้วยนะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลย อุ้ยเราชอบเกมนี้ค่ะ เอาล่ะ ไหนดูสิว่ามันจะอยู่หรือจะไปเนี่ยอุ้ย เอ๊ะ อุ้ย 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 โอ้โห อุ้ย <laughs> เฮ้ย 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 คือเราเก่งนะเนี่ย โอ้โห เฮ้ย <laughs> เฮ้ยหลบหลบหลบเอ้ยหลบ หลบเอ้ยเฮ้ย เอา สุดท้ายคืออะไรอ่ะ แพ้เลยเหรอ สุดท้ายคือได้ที่ได้ที่สองเลยอ่ะ อะไรเนี่ย แย่จังเลยคือแบบฉันต้องแบบเล่นให้ผ่านให้ได้ โอเค ครั้งนี้น้องแซนตี้สู้นะจ๊ะ ถึงแม้ว่าน้องแซนตี้คนนี้จะไม่ได้มาจาก Roblox ก็ตามเดี๋ยว ไม่เป็นไร น้องแซนตี้ เราคิดถึงน้องแซนตี้ใน Roblox จังเลย เราต้องมาแต่งแต่งเป็นแซนตี้เองอ่ะ เออ เฮ้ย หนึ่งสอง เอ้ยเอา ทุกคนคะเออ เฮ้ย เราได้คะแนนที่สองอีกแล้วอ่ะถามจริงคืออะไร เฮ้ย เราโดนเขาแซงอ่ะ เราโดนเขาแซงไว้คนนึงอ่ะ เราได้แค่พอยพอยแค่นี้เองเหรอ เฮ้ยไม่ได้น้องแซนตี้จ๊ะ เราต้องไม่ยอมแพ้นะจ๊ะ อันนี้ก็คือเราแต่งเป็นแซนตี้เองไม่ใช่น้องแซนตี้ โอเค มาดูดีกว่าว่า โอเค เราจะจับเวลาได้แบบถูกต้องหรือไม่นะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าไปเล่น เอ่อ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อันนี้ หยุด หยุดเวลาไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะ โอเค ไหนดูซิว่า อุ้ย เราได้ เฮ้ย ที่หนึ่งเลยเหรอ เฮ้ย คือเวลาฉันจะแบบจับตรงเป๊ะอะไรขนาดนั้น เฮ้ย คือมันเป๊ะมากเลยอะเฮ้ย น้องแซนตี้เก่งมากเลยนะจ๊ะ เดี๋ยว ไปเรียกน้องแซนตี้ออกมาก่อน ไหนดูซิ น้องแซนตี้ น้องแซนตี้ค่ะ น้องแซนตี้เอ่ย อยู่ไหนเอ่ยคะ น้องแซนตี้ น้องแซนตี้ค่ะ เดี๋ยวไปเรียกน้องแซนตี้แป๊บหนึ่ง ทำไมฉันถึงต้องรู้ว่าแป๊บหนึ่ง กำลังเรียกน้องแซนตี้มาทุกคน รอแป๊บหนึ่งนะ เอ่ม น้องแซนตี้จ๊ะ น้องแซนตี้มาหรือยังเอ่ย รอแป๊บหนึ่งนะคะ แซนตี้กำลังเตรียมตัวอยู่เลยค่ะ โอเคจ้ะ น้องแซนตี้ โอเค น้องแซนตี้มาหรือยังเอ่ย เออเลย มายัง น้องแซนตี้พร้อมจะไปเล่นเกมหรือยังเอ่ย พร้อมมากค่ะ โอเค งั้นเราไปกันเลยเนาะ เดี๋ยว โอเค จะพร้อมแล้วกดเข้าไปเลย ซอมบี้รัน โอเค จะช้าไหมเนี่ย น้องเซนตี้เน็ตดีหรือเปล่า เน็ตดีอยู่ค่ะ นี่ไงโหลดเข้าเกมมาแล้วน้องเซนตี้ โอเค น้องแซนตี้ โอ้ ตอนนี้ดูเหมือนว่า เกมจะเริ่มแล้วนะคะ น้องแซนตี้ เร็วเข้ารีบหาที่หลบไม่ให้ตัวเองกลายเป็นซอมบี้ รู้แล้วค่ะ โอ้โห ตอนนี้เก็บเหรียญสิจ้าน้องแซนตี้ จังหวะนี้รออะไรล่ะ น้องแซนตี้ คะ เรียกทำไมหรอคะ ซอมบี้อยู่ข้างหลังหรือเปล่าคะ ไม่รู้เหมือนกันจ้ะ โอ้ เห็นคนตัวเล็กอยู่ตรงนี้ด้วยนะ น้องแซนตี้เองก็รีบๆวิ่งหนีซอมบี้นะจ๊ะ ว่าแต่ว่าซอมบี้อยู่ตรงไหนเนี่ย ทำไมไม่เห็นเจอซอมบี้เลย ไม่สนุกเลย เอ้ย เดี๋ยว ซอมบี้อยู่แถวๆนี้จริงๆด้วยค่ะ เขาจะวิ่งตามน้องแซนตี้มาแล้ว ไปนะคะ เอื้อ เอื้อ ฮ่า น้องแซนตี้จะต้องไปเข้าสิงคนอื่นให้ได้ นี่แน่ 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 งำงำเฮ้ย เขาติดเชื้อแล้ว น้องแซนตี้เก่งมาก โอเค เอ้าโธ่ สถานะเครือข่ายไม่เสถียรซะได้ ไม่งั้นน้องแซนตี้คงชนะไปแล้วถูกไหมจ๊ะ ถูกเลยค่ะ เล่นใหม่อีกรอบละกัน อ่ะน้องแซนตี้ไม่ต้องท้อไปเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวน้องแซนตี้ก็แบบชนะเองแหละ อ่า เน็ตไม่ดีซะงั้นอ่ะ เราเลย inconnected เลยอ่ะ โอ้โห ตอนนี้เขาให้วิ่งแล้วค่ะ ดูเหมือนจะให้กระจายตัวแล้วสินะ ใช่แล้วค่ะ ไปหาที่หลบของตัวเองค่ะ ที่นี่น่ากลัวจังเลยนะคะ โอ้โห มีคนติดเชื้อซอมบี้แล้ว โอ้โห นั่นแสดงว่าจะต้องน่ากลัวมากๆแน่เลยนะคะ เดี๋ยวเรารีบวิ่งก่อนดีกว่า เฮ้ย คนนี้ ไม่นะ ตอนนี้หนูวิ่งไม่สนใจชีวิตเลยค่ะ ดีมากน้องแซนตี้ ดีมากแต่น้องแซนตี้ โอ้น้องแซนตี้สู้ๆนะจ๊ะ โอ้ย เลือดเลือดกำลังฟื้นฟู ไม่ น้องแซนตี้ติดเชื้ออีกแล้วเหรอจ๊ะ หนูติดเชื้ออีกแล้วค่ะ ช่วยหนูด้วย โอ้ยไม่ไม่เป็นไร ถ้าเราเป็นทีมซอมบี้ เราก็จะต้องทำการสิงร่างคนให้ครบทุกคนนะจ๊ะ อันนี้นี่นี่มาแล้วมาแล้ว สู้ๆนะจ๊ะ ทำไงดี เราวิ่งไม่ตามเขาไม่ทันแน่เลย ทำยังไงดีคะ เฮ้ย นั่นไงเขาติดแล้ว พวกซอมบี้ต้องไปล้อมวงใหญ่ แอ่น้องแซนตี้ชนะไหมคะ ตอนนี้น้องแซนตี้ก็เล่นเก่งพอสมควรเลยจ้ะ อ่ะ ไหนดูซิน้องแซนตี้เราไปเล่นอะไรอีกกันดีอะ งั้นเราเล่นเอ่อปาร์ตี้เกมอีกรอบนึงไหมคะ น้องแซนตี้อยากลองเล่นดู อ๋อ น้องแซนตี้อยากลองเล่นดูเดี๋ยวจ้ะ ได้เลยจ้ะ มาเล่นกันดีกว่า โอเคค่ะ เริ่มเลยไหม โอ้มีคนแต่งตัวเซ็กซี่มาร่วมเล่นเกมกับเราด้วยอะ น้องแซนตี้ภารกิจดูดาวนี่นะ ถ่ายรูปเซลฟี่ให้ติด ให้ติดวัตถุที่เคลื่อนไหวอยู่ในอวกาศงั้นเหรอคะ <laughs> ไม่มีปัญหาหรอกค่ะ นี่ไงคะ หนูเห็นเอเลี่ยนอยู่ด้วยค่ะ เย้ น้องแซนตี้ได้ที่หนึ่งแล้วจ้ะโหวัตถุเคลื่อนไหวแล้วก็โหหนูจับได้ดีมากๆเลยนะจ๊ะ น้องแซนตี้น่ารักมากๆเลย บอกไว้ก่อนนะว่าพรุ่งนี้เราก็จะแบบว่าอยู่แค่ตอนเช้านิดหน่อยแค่นั้นนะคะ คือไม่อยู่แล้วอะโอเค อ่ะไป น้องแซนตี้จ้ะโยนไปข้างหน้าตัวเองเลยจ้ะ เออ นั่นแหละ น้องแซนตี้จ้ะ รีบกดไปข้างหน้าของตัวเองเลยจ้ะ อ่ะ เฮ้ย นี่ เธอจะโยนมาใส่ของน้องแซนตี้ทำไม เดี๋ยวสิ นี่แบบนี้สิคะ เราต้องโยนเอาแต้มนะคะ นะ โยนเข้าไป โยนเข้าไปข้างหน้าของตัวเองอย่างเดียวเลย นะคะ โยนเข้าไปข้างหน้าของตัวเองอย่างเดียวเลยค่ะ เย้ งั้นครั้งนี้น้องแซนตี้ก็ชนะนะสิ เย้ ดีใจด้วยนะจ๊ะน้องแซนตี้ น้องแซนตี้ชนะแล้วโอ้โหดูแท่นอันดับสิ คือแท่นอันดับคือแบบโหของเราขึ้นมาสูงสุดเลยอะ ของคนอื่นดูจะตามไม่ได้นะ เก่งมากจ้ะน้องแซนตี้ เกมสุดท้ายแล้วนะ น้องแซนตี้ต้องชนะให้ได้นะจ๊ะ ได้เลยค่ะ ไม่ต้องห่วง น้องแซนตี้จ๊ะ เตรียมพร้อมให้ดีนะจ๊ะ เฮ้ย น้องแซนตี้ เร็วเข้า สู้เขาน้องแซนตี้ ทำไมเล่นยากจังเลยคะ เกมนี้พี่ก็เล่นพลาดตลอดเลยจ้ะน้องแซนตี้ เอ้ย เอา ได้ที่สองเหรอ น้องแซนตี้ก็ยังชนะได้นะจ๊ะ แหมเก่งจริงเลย เย้เราชนะแล้วจ้า น้องเซนตี้ ขอบคุณที่เข้ามา ขอบคุณที่เข้ามาเล่นนะจ๊ะน้องเซนตี้ เอาล่ะสำหรับคลิปวันนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ น้องเซนตี้จะมาใน ZEPETO อีกนะคะ ดีมากน้องเซนตี้หวังว่าจะกลับมาเล่นอีกนะ ค่ะ บ๊ายบาย